สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องเพลินตาพาแซ่บมาแล้วค่ะมื้อนี้เพลินตาได้มื้อนี้บ่แม่นแนวแซ่บแต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะมื้อนี้เป็นเมนูอั่นข้าวเหนียวมูนมะม่วงค่ะบักม่วงกับข้าวเหนียวมูนเด้อพี่น้องเด้อจ้าเบิ่งแหน่ค่ะเป็นตาแซ่บคักเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพลินตาก็สิมากินให้เบิ่งเป็นเมนูของหวานค่ะบ่แม่นของคาวเด้อค่ะมื้อนี้มื้อนี้เป็นเมนูของหวานนี่จ้ะค่ะขอซิมขอซิมเบิ่งกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคำใดน้อจั่งสิบ่ใหญ่เนาะคือมีแต่คำใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวชิมข้าวเหนียวก่อนนะอืมหวานหอมค่ะอันนี้บอกกันนะคะซื้อมาเด้อค่ะเฮ็ดบ่เป็นค่ะข้าวเหนียวมูนแล้วก็สิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ค่ะมื้อนี้ซื้อมาหอมหวานแซ่บค่ะอืมบักม่วงอืมพี่น้องแซ่บคักค่ะแซ่บแรงหวานคักค่ะพ่อแม่พี่น้องอืมนี่ตอนนี้ไงอืมหวานแซ่บอืมอืมหวานหอมแซ่บพี่น้องผู้ใดลดความอ้วนอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะที่เปิดมามาเห็นคลิปนี้ค่ะอืมอืมค่ะบายพี่น้องอืมแซ่บกินหลายบ่ได้เด้อค่ะเบาหวานขึ้นเด้อค่ะเมนูนี่ค่ะกินพอหายอยากเด้อพี่น้องเด้อค่ะค่ะอืมแซ่บค่ะอืมเบิดเป็นหน่วยแล้วค่ะเนี่ยอืมอืมแซ่บค่ะ แซ่บแฮงพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมอั่นกดติดตามช่องเพลินตาพาแซ่บผ่าน YouTube นำแหน่เด้อค่ะ กดเข้าไปเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในช่องเพลินตาพาแซ่บนั่นคลิปแนวแซ่บๆหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องไปไล่เบิ่งเลยค่ะ คลิปใดเป็นตาแซ่บแหน่มีเบิดซุเมนูนั่นล่ะ ไปไล่เบิ่งเลยค่ะ หั้นอยู่ใน YouTube มันจั่งสิมีอั่นเราสามารถเข้าไปเบิ่งในช่องได้เลยว่า ในคลิปอั่นของแม่เพลินตาที่ลงอะค่ะ มีคลิปหยังแหน่ คลิปหยังแหน่เป็นตาแซ่บพี่น้องอยากเบิ่งคลิปใดก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเข้าไปในช่องแล้วค่ะ มันก็สิสามารถ เลือกได้ว่าเราสิเบิ่งอั่นคลิปใดเมนูใดอะค่ะ แต่ว่าถ้าอั่นถ้าคลิปใดที่แบบอั่นแม่เพลินตาอั่นลงอัปเดตใหม่ใหม่จั่งซี้แหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง อั่นก็จะแชร์ไปทางเฟซทางเพจลงทางเพจให้อั่นแฟนคลับเพิ่นเบิ่งนำคือเก่าค่ะ แต่ว่าถ้าอั่นเข้าไปติดตามในช่อง YouTube แล้วเวลาอั่นคลิปใหม่มาปุ๊บพี่น้องก็สิเห็นก่อนหมู่เลยค่ะ แล้วก็ในช่องเราก็สามารถเลือกได้นำว่าเราสิเบิ่งอั่นอั่นเมนูใด เลือกเบิ่งได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากเข้าไปติดตามนำแหน่เด้อค่ะ ในช่อง YouTube เด้อค่ะ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าเพลินตาพาแซ่บกดค้นหาเลยค่ะ สิมีอั่นแม่เพลินตานี่ล่ะค่ะ เป็นหน้าการ์ตูนอยู่ใส่แว่นตานำ อั่นกดเข้าไปเลยค่ะ สิมีอั่นหลายคลิปเลยค่ะ คลิปแซ่บๆกดเข้าไปเบิ่งในเลยในนั้นค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนำแหน่เด้อค่ะ อืมจะคำก่อนค่ะ พี่น้อง อืมกินหวานบ่ได้หลายเด้อค่ะ เพราะว่าเบาหวานขึ้นแท้ๆแล้วหั้นกินเบิดเนี่ย <laughs> แล้วขอกินมะม่วงอีกจักคำก่อนอืมแซ่บค่ะพี่น้อง หวานหอมมันมะม่วงก็หวานมะม่วงน้ำดอกไม้นี่มันหวานเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปของช่องเพลินตาพาแซ่บ อั่นจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลก์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เพลินตาพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนำค่ะมื้อนี้เพลินตาพาแซ่บก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะ ที่เบิ่งจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ